เดินข้ามไม่ดูรถเลย <chuckles>
โอ้เสียงแต่ปัน แต่นอกบ่
แต่นอกลูกพี่ สามซ่านอก
สวัสดีพี่น้องสวัสดีทุกท่านเลยเด้อครับเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ดีครับลุงเทวดาเดินดินว่าซั่นโอ้บ่แม่นเทวดาเดิน
หัวหน้าสวัสดิ์
ลองส้นลูกพี่
ดินบ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อบนพี่สมศักดิ์คิดฮอดเสมอครับพี่น้อง คิดฮอดซุคนครับผม ฝากกดไลค์อู้ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการกดแชร์นำพี่น้องดึกมันเข้าไปกดแชร์
ลูกพี่ลูกพี่ลมดังบ่
บ
พัดลมดังบ่
อครับ
พัดลมดังบอกเด้อเดี๋ยวสิได้หันหน้านี้
บอครับครับ ครับ
บ่มีแล้วบ่มีเสียงแล้วครับ
โอเคครับ โอเคครับ
เอ้าบ่เข้าบ่เข้าเปิดประตูให้เฉยรปภไหมหัวหน้า
แม่นบ่ ละ
ครับ
เราเมาบ่ สามซาแน่เสียนุกประสาท
จัดไปครับ นี่เดี๋ยวไว้สลาลงแล้ว
FC ลูกพี่สมศักดิ์ลูกพี่ขอบคุณหลายๆเด้อพี่สมศักดิ์เด้อ
อย่างเท่
FC คือกันเลิฟๆพี่น้อง
หัวหน้าบอยติดแล้วเหรอครับ
สวัสดีสาวนุ่น
โอ้เลยเลย
สวัสดีจ้าพี่ลูกพี่เขาลงบ้านหลายมือ
เลยเลยเลยครับ
รับได้ร่วมข้างทางโอ้ย
เลย
ถึงเลยแล้วนะ
สาวนุ่น
เลยเลยเลย
เลยแล้ว
นี่เป็นบ่
ให้ไดใ
เลยแล้ววะ
นี่บ่พี่
ห้ข้าวนี่มันบ่
ใช่ไหมพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวไปหากลับรถก่อนไปหาที่กลับรถก่อน
อ่ะ ขับรถข้างหน้าก็ได้ครับพี่ <chuckles>
กลับรถดีๆอ่ะ
พี่ไปนี่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ได้เข้านี่ไหม
ใช่ใช่
เข้าไปทางนี้ใช่ไหมครับ
อ่าครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยวหัวหน้านกกลับรถหวัดดีเวฟข้อใบหวัดดีครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมสวัสดีครับทุกท่านน้ำเด้อ นะครับ มื้อนี้เสี่ยบอยบอกว่าทีมงานไปไถ
วันนี้แกงรถไถครับ
ให้ซอยแน่แก่งรถไถคือเพิ่นว่านะครับ
แกงรถไถครับคนนะ <chuckles>
มาซอยเสี่ยบอยคือเก่าแล้วครับผมเสี่ยบอยเป็นคนเกือบตายแล้วเพื่อเกือบตายแล้วบอกเอ้าเสียสาวหนุ่มสู้ๆนะครับ รักษาสุขภาพนำครับผม
มันกดเอาห่างลง
โอ้รถหัวหน้านกคือปีน
เอ้าติดอีหยังวะ
กด L ครับ ได้ป่ะครับหัวหน้า หัวหน้าเบื้องหลังให้ได้เด้อ
ได้นะครับไปเลยไปเลย วิด
อยู่นะ
เลยไปแล้ว
เอ้า
ครับผมไปเลยครับ นะครับมื้อนี้เฮาไป
พี่บอย
ลงมา10 ล้อนี่มาถือได้อายแม่นลูกพี่
ผมติด
<laughs>
อายบ่ได้เล่นหวัดดีเล่นเพื่อน้ำเด้อหัวหน้าโอ้คิดฮอดหัวหน้าปิกเด้คือ
เดี๋ยว
อุ้ย
บ่มาแท้
โอ้
ยกล้อ
ลูกพี่ปิก
ไปหน้าครับ
ยกล้อเลย
หัวหน้าปิกคือบ่มาแท้มื้อนี้
อุ้ย ระวังติดเนี่ยรถ
เบาๆเลยพี่เบาๆเลย
ยุบ ยุบเลย
ไปเลยพี่เหยียบ
เป็นไรพี่ตรงนี้
มื้อนี้ฟอร์ดครับผมมื้อนี้ทีมงานฟอร์ดครับ78
อ๋อ
7840ขั้นนั้นฟอร์ดอีหยัง8ถูกมั้ง
เอาใหม่
ลัก8รหัส8ขึ้นก่อนบ่ เล่นบ่ได้เล่นเพื่อหัวหน้าปิกแล้วถ้าจะเล่นก็มาเล่นนำกันตัวเนาะ บ่เล่นเพื่อไผเด้อครับ <laughs>
อืม
หางไผ่โอ้แก่งรถไถเฮาอยู่นี่เบิดตัวนี้ แก่งรถเกียวยังจอดอยู่นี่ตัวนี้เนาะ
แม่นลูกพี่
ใส่
แม่น
ใช่ครับหัวหน้า
รถเกียวทมชิงนี่
แกะ
อ้ายซื้อมอดเบิดจักบาทแล้วโอ้ 5,000แล้วครับพี่น้อง เกมได้ฟรีแต่ว่ามอดซื้อ 5,000 แล้ว
โอ้ย บ่ตกดอก
หนาตะวันอยู่ไหน
จอดเลยครับมาจอดเลย
ว่า ของเขายกหางได้ด้วย
โอ
<chuckles> โคตร้เท่เลยฮะ
โซสเต็ปหัวหน้าตะวันโซสเต็ป พี่นุ
<laughs>
เอาลงเลยลูกพี
ครับผม
่
เสียงแซงเท่เลย <chuckles> นั่นเดี๋ยวผมไปใส่รถไถมาแต่ลง
พี่ต้องเอาไปใส่แล้วเหรอพี่
บ้านเฮาฮอดสิตายฮ้อนคักฮ้อนแน่บ่พี่โอเคสาวหน่อย
น่าจะได้เองเลย
โอนไป ต้นมันอะไร
ต้องเอาอันนี้เก็บไว้
นี่เก็บได้ด้วย
เตรียมโตครับไปไถไฮคือเรา
ก้มหัวจะดู
เอ้าอันนี้ติด โอ้ยรถมันติดมันไปไม่ได้พี่ พี่รถไฟไม่ได้แล้วจอด
ให้ขายหรือเปล่าหัวหน้าตะวัน
อ๋อพี่นุกว่ะเดี๋ยวจัดการให้ลูกพี่
จัดการให้ผมนะผม
มันต้องการอย่างเดียว
โดดลงเลย ป้อง
แถววะ
ขายรถพร้อมกันมั้งเนี่ย
เอา
ขายรถพร้อม
มาขาย
โอเคขอบคุณครับ
รถเจ็บรถเจ็บจริงสิมาตกคลองกันบัดนี้
อ๋อทุ่งนานี่ใช่ไหมครับเสี่ย
เฮ้ย เฮ้ยหัวหน้ามันมีอะไรดึงวะเนี่ย เฮ้ยดึงดึงดึงหน่อยหัวหน้าลองมาดึงนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้โห โอ้จัดเลย
ไปแล้วตามหัวหน้าบอยแล้ว MC ลูกพี่พิรพัฒน์สวัสดีครับลองเพลงให้ฟังแหน่บ่ลองเพลงหยังมา ผมลองบ่เป็นเพลง
หัวหน้าหัวหน้า แล้ว
โอ้โหแก่งรถไถมื้อนี้เล่นหยังกับม่วนเบิดล่ะครับพี่น้องถ้าได้เล่นนำกัน
โอ้ยคน
ย่างเล่นซื่อๆก็ม่วนได้เกมนี้บ่ต้องขับรถขับเรือย่างคุยกันซื่อๆก็ม่วน
ปานท่านหมดลูกพี่
หัวหน้าบอยผมยังไม่ได้ไลฟ์เลยเดี๋ยวไลฟ์ก่อน
นะ
ไหลการเลย อุ้ยไอ้อย่างวะเนี่ย พี่มันขึ้นอะไรเนี่ยพี่ สามขีดอะพี่ แค่สามแถวอะมันขึ้นอะไร
ใครลงทุ่งไหนทุ่งนาไหนนี่ โอ้โหหน้าเหินครับจังหวะนี้
เป็นอะไรวะเนี่ย ขึ้นมันขึ้นอะไร
หน้านี้ครับก่อน นะ
อ๋อหายแล้วครับ
ครับ
เลยวิ่งตามกัน <laughs>
ไปแล้วเกตไปแล้ว
นี่ไง
เกตได้อยู่อ่ะ
เดี๋ยว อะไรนะเสี่ยบอย
เกตได้อ่ะ
อ๋อไอเนี่ยเกรดได้อยู่
ไอ้ที่ว่าไดลูกพี่ MC แกงรถไถฟอร์ดตัวนี้แมนมีรถเกี่ยวขายบ่ายบ่มีครับไอ้ที่บ่มีรถเกี่ยวเลยมาแล้วบีมธนวัฒน์วัดดี แบบนี้เป็นรูปแบบไหนครับแมปนี้บอกแมปเสี่ยบอยบ่แน่ใจลูกพี่กฤษณะ
ดีแล้วที่เนี่ย โอ้กูฟาร์มไหม
พี่
<laughs> เป่าเดียวด้วยครับ
เอาเดียวไง แก๊งเขาเดียวอ่ะ
<laughs> เป่าเดียวขึ้นไม่ได้
ใช่ เสียงเรา
แก๊งเขาเดียวอ่ะ
<laughs> มีผมคันเดียวเองก็มีสองเพลา
อ๋อใช่แล้วพี่อ๋อพี่คันใหญ่
หัวหน้าตะวันเดี๋ยวคันหนึ่ง
อ๋อผมคันเล็ก
หัวหน้าตะวันคันหนึ่ง
ของผมคันเล็กครับ
เอาเดียว
เอาเร็ว
แม่นนี่ผมเอาคันเล็กมา
เฮ้ยหัวหน้าทำไมหน้าบอยทำเร็วอ่ะ ท่านไถตรงไหนครับเนี่ย
หวัดดีพี่น้องสุภูสุคนเลยครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านขอบพระคุณครับผมสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเป็นกำลังใจ
เนี่ยพี่ ถึงที่แล้วครับพี่ <laughs> รถไถเยอะก็สนุกดีนะเนี่ยนะไถโอ้ยโดนโดน
อันนี้อะไรพี่ อันนี้อะไรครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเช็คก่อน
ไถเนี่ยครับ
เอาน้ำ
คนละร่องใช่ไหมหน้า
ธรรมดา
ไถตามกันไปใช่ไหมคนละร่อง
เฮ้ยมันมี นี่อยู่
ใช่ใช่ครับพี่
มันมีกี่อันเนี่ยมันมี อีกอันหนึงอยู่ อันนี้ไม่ใช่นะพี่นะอันนี้มันใหญ่เกินไปนะอันนี้ไม่ใช่นะ
เอา
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไถทะเลเลยนะ
อันนี้น้ำจริงว่า อันนี้น้ำจริงว่าครับเนี่ย
ไม่ไม่ไม่จริงครับ
โอเค
น้ำฝนตกหนัก
ทำไมไถไม่ได้หน้า
เดี๋ยวผมใช้ได้
เอาเลยเหรอครับนี่เอาเลยเหรอ
เฮ้ย หัวหน้าผมทำไมไถไม่ได้อ่ะ
พี่ต้องกดตัววายด้วยครับ
กด ตัววีปะ
วาย
โอ้โหลึกลึกลึก
โอ้หัวหน้าลึกลึกโอ้โหลึก
ลึกลึก
เดี๋ยว
ไม่ไหวเลยเขาเดียวอ่ะ
โอ้โห
ไปพี่น้องไปกาป้าหวานมาแล้วครับอายบัดดีน้องคิมหันนำบัดดีทุกท่านเลย
รถมีติดนะเนี่ยถ้าข้าม
พี่บอยครับถ้าสมมุติเราไถไม่ทั่วเวลาเราปลูกข้าวมันจะมีผลไหม
ครับผม มีครับมันไม่ขึ้นครับ
อ๋อ
อ่า
โอ้ เอาโอเคหายเรื่องเลย ผมขออนุญาตไปอาบน้ำแป๊บนึงนะ
ได้ได้ครับพี่
กลับมาแล้วใช่ไหมพี่
เอา เดี๋ยวทำไมผมไถแบบนี้ ผมไถไม่ต่อเนื่องเดี๋ยวครับ
<laughs>
<laughs>
โอ้โหยังลึกนะครับน้
ต้องมีรถคันข้างล่างแหละ
ลอยพี่น้องไป เกมอะไรครับ Farming Simulator คือเก่าพี่น้อง Farming Simulator คือเก่านะครับเด้อ พูด งานน้อยๆลง3-4คันหมดเด้อครับคุณหัวหน้าตะวันกินผู้เดียวเนาะหัวหน้าตะวัน บ่อยากผีหลอกบ่
<laughs> บอลูกพี่มันอันนี้เออลูกพี่พี่บอยครับไอไฟไอ้นี่ก็ได้นะ
ครับผม
แบบว่ากลางคืนกลางคืนเรายังไม่ได้ลองแบบ
ฮะ อ๋อ
แบบเอาสลัวสลัวไม่ต้องเอามืดมากเอาสลัวสลัว
อ่าได้ได้ได้ครับ
เดี๋ยวพี่น้องผมบ่เคยไถไห้
สักเท่าไหร่
โอ้น้ำท่วม
ครับ มือใหม่หัดไถเด้นี่มือใหม่หัดไถบ่เคยไถไห้ บ่เคยไถนา อยากสิไถบ่ตรงแน่จักหน่อยโอเค ไป
เดี๋ยวสักครู่นะครับต้องเดี๋ยวผมขอสัก สิบ
ได้ได้ได้พี่
ให้ ให้ผมมันสัก
เอาเหมือนกันครับให้มัน
20 นาทีครับอันนี้ 14แล้วครับ
ให้สว่างหน่อย ให้ผมก็อัดเหมือนกันนะ
โอเคครับ
อ่าครับครับ
ผมก็ลง
เดี๋ยวผมจะทำ2 EP ครับ
อ๋อ EP ก็คือ
EP ก็สลัวสลัวหน่อยครับประมาณ
โอเคแจ๋วเลย
อ๋อนั่นแหละ
ครับผม
ไม่งั้นก็ เอาเวลาสักอะไรนะคูณ5ก็ได้พี่เวลาธรรมดา
อ๋อได้ได้ได้
เราค่อยๆค่อยๆไป มันก็จะค่อยๆมืด อุ๊ยอันนี้20เลยนะพี่เฮ้ย120เลยนะ
50
อ่า10 15พอนะครับ
ได้ได้ครับโอเค
อ่าครับผม
มันก็จะได้ค่อยๆไปตามเวลา
ไปพี่น้องเฮาไถห้าไถไห้หนาไห้หนาหน้าเขาจน
ที่
วานเขาตัวบัดนี้เนาะ
ฝนมันตกเลย
เรา ฐานมันเอียงออกได้ไหมครับ เอียงไม่ได้
ไม่ ไม่ได้ครับตรงนั้นได้แค่เนี้ยครับ
อ๋อ อ๋อครับ
เอาขนาดลงล็อกรถมาจอดไปก่อน ผมทำอะไร
โอ้ เสียงมันแม่พี่น้อง วิดวิววัดใดลูกพี่วาสนาวัดใดลูกพี่ วิดวิวคักวิดวิวคักเสียง วิดวิวคักวิดวิว
ติดผ่านมาเลย <laughs>
คือเป็นว่าไทยสื่อคือบ่สื่อ ว้ายจำได้แล้วนอกูเมากูไม่รู้จำได้เสมอลูกพี่คิดฮอดเสมอนำครับผม โอ้นกมาเล่นน้ำเลยโอ้ นก น้ำมาหอด เล่นน้ำเนาะ ขับรถเกียวบ่พี่โอ้เดี๋ยวอีพีหน้าอีพีหน้าอีพีนี่มารถไถก่อน โอ้ผมไถอย่าง
<laughs>
ดูดิผมยังเขียวๆอยู่เลย
ก็ ให้
ผมไถ คิดฮอดด้วยกันคิดฮอดครับผมคิดฮอดเด้อ ว่างๆก็มาเบิ่งกันครับพี่น้องถ้ายากงานก็เฮ็ดงานก่อนครับช่วงนี้เอางานก่อนเด้อ มีงานมีเงินครับพี่น้อง ต้องเรียนรถไถเดินตามครับอ้ายโอ้ แม่นบ่ กสิ
เดินเดินเดินตามก็มีนะครับหัวหน้าแต่ไม่รู้
ขายไหมใช่ไหม
เขา ไม่รู้เขาจะขายไหมหรือเปล่าครับหัวหน้า
หัวหน้าบอยหยุดคลิปบอกผมเลยนะผมจะหยุดตาม
อ๋ออ๋อครับผมได้ได้ครับหัวหน้า
<laughs> เออบอกสัญญาก็เออ
ทีมงานเออ
เออเออเนี่ยครับ
ใช่เออเออพ่อ
<laughs>
ตรงน้ำลึกก็ลึกนะ
ก็
โอ้โห ลึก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 
สจชินวัฒน์บัดดีหรือพี่ชินวัฒน์บัดดีครับ เปลี่ยนเกมที่หัวหน้าก็เปลี่ยนลงไปลงมาครับลูกพี่ ผมเล่นอยู่2เกม ยูโรกับฟาร์มมิ่งแต่ส่วนอาจจะมาฟาร์มมิ่งแน่นะครับ ยูโรไม่ค่อยได้เล่น โอ้โหหัวหน้าบอยจมขนาดนั้นเลยเหรอที่นั่นนะ
ใช่ใช่ครับคนนั้นลึกจัดครับ
สวัสดีคุณรถไถสวัสดีครับลูกพี่โอ้คนรถไถมาแล้วเว้ยเอ้ยคนรถไฟผมเป็นคนรถไถคนรถไฟ โอ้ผมเห็นรถไถผมมาหมิ่นเนาะโอ้ขอบคุณลูกพี่กูมาคุณพี่สิหาดวงดาวขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณหลายๆ
ผมจะโดเนทให้ก็ไม่มีตังค์ซะแล้วนะ
โอ้ลงโดนี่ดอก
เดี๋ยวรอ พอมีตังค์เดี๋ยวจะโดเนทให้ครับผม
คนกันเองคนกันเองครับ ผมบ่ได้เบิ่งหลายมือ FC หัวหน้าหยองคำแปรดบัดดีลูกพี่ณรงค์ชัยบัดดีครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์นะพี่น้อง
กูเมากูไม่รู้ส่งดาวให้แล้วเด้อ15เป็นกำลังใจให้เด้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับเบิ่งกันกับไม่แห้งหรอกครับผมพี่น้อง ไถบ่ทัวจังเอารถมาตีดินเอาด้วยลูกพี่เด้อ มือใหม่ฮัดไถครับ
<laughs> ต้องรีบไถก่อนครับเพราะนั้นน้ำจะท่วมครับ
เอาน้ำมาเข้าเรื่อยๆเลย
ฝน หลังจากฝนตกหนักครับหัวหน้า
โอ้
เอ้าไถบ่ทั่วเอารถตีดินมาก็ได้แม่นบ่ลูกพี่
ได้ครับ
ไม่ได้ครับรถตีดินต้องเป็นที่
ได้ไหม
ไถแล้วครับหัวหน้าหรือเราปลูกข้าวอย่างเงี้ยครับ
ต้องไถให้มันเกลี้ยงๆแล้วบัดนี้
ถ้าเอารถปลูกมาเลยล่ะ เออไม่ถูกครับ
ถ้าปลูกเลยไม่ปลูกครับหัวหน้าเราต้องไถก่อนครับ
ไถให้ทั่วใช่ไหมครับพี่ว่าได้ลูกพี่รัตภูมิพี่บ่าวครับ
ใช่ใช่ครับหัวหน้า
ว่าดีลูกพี่ว่าดีครับ ว่าได้นอพี่น้องนอ ทักทายกันได้คุยกันได้ครับผม ลูกพี่ไถกันเกียร์ไหน
ผมไถเกียร์สามครับหัวหน้า โลสามครับ
โลสาม มันสามลบนะครับมันขึ้นสามลบ สามบวก
สามสามลบสามสามลบครับหัวหน้า
ผมสามบวก
โอ้รถแรงครับหัวหน้า
ครับแต่ขึ้นนูนไม่ได้นะสาม
หก ได้เกียร์หกแหม
โอ้
ขึ้นกันเทนาไม่ได้ครับสามบวกอะไรวะ
โห
ไม่แรงเลย
พี่ผมใช้เกียร์หก
กินเผาแล้วครับผมมื้อนี้กินเผาแล้วตำบักแตง
โอ้ ตะวันถ่ายเกียร์หกเลยแหละครับ
ตำบักแตงไข่ต้มทอดปลาหมึก
ครับมันขึ้นเกียร์หกอะพี่
โอ้
automatic บอล
เกียร์ตัวไหนครับตะวัน
ไออะไรฟูอะไรที่พี่บอกอะ
อ๋ออ๋อ full power shift
ใช่
ผม6เกียร์6เกียร์ผมตั้งเป็น6เกียร์
โอ้
ไม่ได้ใส่ฟู
เดี๋ยว
เพราะว่าผมมันเข้าได้6เกียร์มันฟูมันยัน12เลยนะถ้าเป็นรถบรรทุก
อ่าใช่ใช่ครับคุณน้ำผมก็ ตั้งหกเกียร์ครับ
โอ้โหเสียงอ่ะฟิวฟิวไปเลยไง เสียงมันเอาโซ่วางลงนี่เนาะ
เสียงอะไรนะครับหัวหน้า
เสียงเหมือนโซ่ร่วงเลย
โอ้
เวลาเราเหยียบฟิวแค่อะไรไม่รู้
อันนั้นรถพังแล้วมั้งนั่นนะ
เอ้าใครล่ะหัวหน้านก หัวหน้านกใครเนาะ มือสองบ่
มือสอง
น่าจะมือสองครับหัวหน้า
<laughs> ส้นข่อยเฉยเท่าอันนี้
<laughs>
<laughs> จานเล่นเกมพีไฟบ่ผมบ่ได้เล่นเลยลูกพี่ผู้เมาผมยิงไผบ่สูงกว่าสิฮ้อนพี่น้อง บัดนี้สิมีคนมาว่าอู้กากไก่ว่าชูนแล้วบัดนี้ หายไปแล้วครับ ก็ฮู้อยู่ว่าเล่นฝีมือบ่เก่งก็บ่ต้องเว้ากันปานนั้นก็ได้ อ้าย แบบ ยิงบ่ถือ เออพอได้อยู่คำนี้ก็อ้ายเจ้าคือยิงบ่ถือ โอ้ยบางคนมาโอ้ไอ้ไก่ไอ้ไก่เอ้ยผมว่าเพิ่นว่าเกมพวกตีกันนี่ผมบ่สู้อีหลีพี่น้อง บ่สู้ไผดอกผม เอาวีผมยังบ่สู้ไผผมเป็นแท่งตัว เป็นแท่ง
แข่งอีกแล้ว
หมู่ว่าจะเข้าพุ่นแล้วแล่นก่อน เข้าไปเฉยเฮ้ยจนได้หมู่นำ
แล่นแล่นแล่นหนี้คือแล่นคือแล่นหนี้แล่นหนี้บ่หรือไง
แล่นเขาอย่างเดียวบอกให้หมู่นำมันตามซื้อ้
โอ
ใจใหญ่คักตอนเมาแห่งตีคัก ตอนเมาแห่งตีซะเลยบ่ได้ย้านไผเลยครับ บู๊ขนาดกูเมาคือเล่นคักตะกี้ผมก็เล่นอยู่แต่ว่าผมฝีมือมันบ่พัฒนาครับ ความไวมันบ่ได้นิ้วมันหงิกมันงอเบิด มันจังเบิด ผมก็เลยบ่ได้เล่น
เอ้าเพิ่นไถอีหยังนี่ลูกพี่ เพิ่นไถอีหยังหั่นนะ
โอ้โหผมก็ไถเอียงเป๋มานี่เลย
ตอนแรกผมว่าผมลงตรงเลยนะเอาไปเอามาเป็นสามเหลี่ยมเลย เนี่ยตอนเนี้ยสุดไม่สุดไม่สุดไม่สุด ไอ้นี่แหละทุ่งนานี่แหละ
ผมไถเก็บทีละนิดทีละหน่อย
นอนก่อนเริ่มมืออื่นแม่มาไหมครับผมขอบพระคุณหลายๆด้วยลูกพี่กูเมานอนรับฝันดีนอนรับได้เงินมือนอนตื่นได้เงินแสงลำด้วยลำด้วยครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่กำลังรับชมรับฟัง เบิ้งในรถแน่จานลูกพี่ได้ครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณ10 ดาวมืออื่นเจอกันครับผมขอบคุณหลายๆลูกพี่กูมากูไม่รู้อีก10 ดาวอติพัฒน์จำได้ลูกพี่จำได้ครับผม
กูเมากูไม่รู้ส่งดาวให้แล้วเด้อ10มื้ออื่นเจอกัน
โอ้ไถกันแป๊บเดียวเองนะครับ
อะไรนะครับ
ไถกันแป๊บเดียวเองครับ
ใช่ ไผ โอ้ยจังหวะลูกพี่จักริน ว่างวายอยู่นะครับ
ใส่เกียร์ห้าแทบไม่ไหวเลยครับหัวหน้า
เสียงอย่างดังครับรถไม่วิ่งเกียร์ห้า เขาเรียกอะไรนะท่อดัง อะไรนะเขา
ใช่ใช่ใช่ครับหัวหน้า
เพิ่นยังน่ะ ท่อดังรถไม่ขยับยังน่ะนะ คำคมไปอยู่นี่แหละก็เข้าอยู่กับแกก็ไปเรื่อย
ดังแค่ท่อล้อบ่วิ่ง
เออดังแต่ท่อล้อไม่วิ่ง เกียร์สามไปได้อยู่ไวอยู่ น้ำร้ายครับพี่น้องฝนตกว่าหันนาลาครับขอลูกหน้าเลยเลย คุณชายโอมเอ้าคุณชายโอมเจ้าขึ้นมาแบบนี้เจ้าเปลี่ยนชื่อบ่ลูกพี่ไอ้สิไปจำได้นะเปลี่ยนชื่อเว้ย จำบ่ได้แล้วครับ
เอาเผาเดียวมาด้วยรอลอยฮะ
คนเปื่อนครับพี่น้องแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนผมบ่เห็นหง
<laughs> เผาเดียวฟรีครับ
ของพนานกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้พนานกติดโลมเลยทางภาพกีฬามันๆอีกแล้วทางนั้น กินหอดหลายเด้อโอ้กินหอดที่การมันใกล้ๆโอ้น้องชายสุดหล่อครับ เสียไปใส่มาเลย อู้จมคักพี่น้องเครื่องขั้นพี่น้อง มองหัวหน้าบอย จมเครื่องเลยเขาหอดเครื่องใน
อุ้ยถูกเครื่องครับหัวหน้า
มันนี่บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องไถให้ก็ เพิ่นจ้างมานำ
อ่าอ่าชาวไร่ครับอาชีพชาวไร่ครับหัวหน้า
อาชีพชาวไร่
<laughs>
ชาวไร่ชาวนาครับผม
โอ้ตะวันเงียบเลยครับ
ตั้งใจแฮะ
ตั้งใจอยู่พี่
อู้งานมาครับอู้งานมาครับ
โอ้พี่ดูรถด้วย
จังว่าเด้อ เดินหน้าเดินหลังอยู่เมื่อกี้น่ะ
ดูรถด้วยพี่
นี่
พังแล้ว เปื้อนหมดแล้วพี่เอ้ย
<laughs>
มือให้หนังไอ้เดี๋ยวโปรแกรมนี่ต้องคุยกันมื้อแลงครับผมผมบ่แน่ใจกับทีมงานว่ามือเป็น
หัวหน้าผมหยุดบันทึกแล้วนะครับ โอเค
ไปแล้วนะท่าน YouTube พี่น้อง YouTube ฝากติดตามเรา2 BB Gamer ล่ะก็มาติดตาม2 1994นะโอเคใจบริคือ